ว้าวมาแล้วกับโช้ค X Series ที่ว่าเด็ด
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิทำไมถึงว่าเด็ดอ่ะ
นี่ไง โช้ครุ่นนี้สามารถปรับได้ สาม จุดหลักๆ มาเริ่มกันที่ตัว Compression เป็นการปรับของระยะยุบ เวลาที่โช้คโดนแรงกระแทก เราสามารถปรับตรงนี้ให้ยุบช้าหรือยุบเร็วได้
อ๋อ แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นการปรับ rebound เป็นการปรับของการคืนตัว ปรับได้ สิบหก ระดับ เวลาที่โช้คยุบตัวลง เราต้องการให้โช้คคืนตัวเร็วหรือช้า เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลย หรือที่เรียกว่าเป็นการปรับระดับความนุ่มหนึบนั่นเอง
ว้าว เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้ว
แล้วเจ้าตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้เป็นการปรับ preload เพื่อช่วยเพิ่มระยะยุบของสปริง เวลาที่เราบรรทุกหนักขับขี่คนเดียวหรือซ้อนสอง เราสามารถปรับตรงนี้เพื่อรองรับน้ำหนักการใช้งานได้
เฮ้ย ดูดิ เขาว่ามันสามารถใส่กับ Vespa เอส หนึ่งสองห้า กับ แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ได้ด้วยใช่ปะ
ใช่แล้วสามารถใส่ได้โดยไม่ต้องแปลง
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเพียงต้นละ แปดพันห้าร้อย บาท โคตรคุ้มจัดเต็มเวอร์
แล้วโช้คหน้ากับโช้คหลังราคาเท่ากันเลยไหม
ใช่แล้วตอนนี้ Profender X Series ของเรา เรามีทำทั้งโช้คหน้าและโช้คหลัง ทั้งเซ็ตราคาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นจ้า
ชาวเวสป้าเร็วๆนี้เจอกัน